พระธาตุยังไม่เสร็จเลยค่ะ นี่วรรณะสีขาว จะเป็นวรรณะที่หายากนะคะ อันนี้ไม่ใช่ว่าจะพบเจออย่างนี้เลยนะคะ อันนี้รวบรวมไว้ค่ะ หลายๆกิโลเป็น10กว่ากิโล หลายกิโลเลยค่ะ คือ พอเห็นว่าองค์สีขาวก็จะแยกไว้ แยกไว้แล้วกว่าจะได้สักองค์นะคะ เนี่ย บางองค์ก็มีแสงระยิบระยับ จะแยกไว้ องค์สวยๆจะแยกไว้ องค์นี้ก็สวย องค์นี้ท่านก็มีแสงระยิบระยับเลย อันนี้สีออกเทาๆนะคะ เนี่ย ตัวนี้จะเก็บบูชาเองทั้งหมดเลย คือส่วนตัวจะชอบวรรณะ สีขาว จะเป็นวรรณะที่หายากนะคะ วรรณะที่หายากมาก กว่าจะได้ กว่าจะพบนานๆจะพบสักครั้งเป็นวรรณะที่หายากสำหรับ พระอรหันต์สีขาวนะคะ อันนี้เก็บไว้ค่ะ ไม่ใช่ว่าเจออย่างนี้นะคะ เก็บหลายแบบ 7-8 ปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ เก็บ 8 ปีที่ผ่านมาคือกว่าจะได้อย่างนี้นะคะ ไม่ใช่แค่วันเดียวได้นะคะ เก็บทีละองค์สององค์นี่คัดมาค่ะ ชอบค่ะ สาธุ เก็บไว้บูชาเองค่ะ สาธุ